ปฏิสันถารวันนี้ด้วยวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่11เนาะ อังคาร11พฤศจิกา บุญนำพาส่งความสุขทุกสถาน บุญยึดหลักมรรคผลสู่นิพพาน บุญบันดาลสารพัดสวัสดี บุญกุศลช่วยพิทักษ์และรักษา บุญตามหาพาให้พบสุขสดใส บุญมาช่วยตอนชีพดับลับ ล่วงไป บุญส่งให้ประสบสุข พ้นทุกเทิน ขอต้อนรับด้วยธรรมะปฏิสันถาร เพื่อสานต่องานสมเด็จหลวงพ่อมีมาให้ แสดงธรรมชี้นำทางสว่างไป เสริมพรให้ เสริมส่งให้จิตสงบพบแสงธรรม ญาติโยมผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลาย ในวันนี้จะได้นำมงคลที่22คารโว ความเคารพ การทำความเคารพในบุคคลควรเคารพชื่อว่ามงคล เป็นมงคล ความเคารพในมงคลที่22นี้1ใน38มงคล มีท่านเรียบเรียงไว้7ประการ ไม่ต่างจากคารวะ6เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น7คารวะในข้อที่1คือคารวะ ในพระพุทธเจ้า เช่นเมื่อเดินขึ้นสู่ลานพระเจดีย์ไม่กั้นร่มไม่กางร่ม ถอดรองเท้ามีความสำรวมกายวาจาใจเป็นต้น ข้อที่2เคารพในพระธรรม คือในโลกุตตรธรรม9มรรค4ผล4นิพพาน1ข้อที่3เคารพในพระสงฆ์มี2อย่าง คือธรรมปฏิสันถารบวกอามิตรปฏิสันถาร ข้อที่4เคารพในการศึกษาปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธธรรม ข้อที่5เคารพในความไม่ประมาท ข้อที่6เคารพในการปฏิสันถารต้อนรับขับสู้ผู้มาเยือน สุดท้ายข้อที่7เคารพในการทำสมาธิภาวนาเพิ่มเข้ามา นอกจากนี้บุคคลที่ควรเคารพยังมีบิดามารดาครูอุปัชฌายาอาจารย์ ญาติพี่น้องสายโลหิต ผู้มีชาติวุฒิวัยวุฒิและมีคุณวุฒิ ข้อที่1บุคคลบางคนในโลกใบนี้นะโยมจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม ถ้าเป็นผู้ไม่แข็งกระด้าง เป็นผู้ไม่ถือตัวจัดที่เรียกว่าอติมานะถือตัวจัด ยอมกราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้ บูชาผู้ที่ควรบูชา หลังจากตาย สิ้นลมหายใจแล้ว ย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าเขามาสู่ความเป็นมนุษย์ ย่อมจะเกิดในตระกูลสูงมีปัญญามีความเฉลียวฉลาด ข้อที่สองตรงกันข้าม ในทำนองเดียวกันถ้าประพฤติตรงกันข้ามในข้อที่หนึ่งหลังจากตายแล้วหมดลมหายใจแล้วย่อมเข้าถึงอบายภูมิมีทุคติวินิบาตนรกเป็นต้นแต่ถ้ามาสู่ความเป็นมนุษย์ย่อมเกิดในตระกูลต่ำต้อย อันหนึ่ง ผู้มีความเคารพนอบน้อมย่อมมีความ ย่อมไม่มีความเสื่อมย่อมอยู่ใกล้สวรรค์นิพพานพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ตอนหนึ่งว่าดูก่อนอานนท์ พุทธบริษัททั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาถ้ายังประพฤติปฏิบัติมีความเคารพคารวะทั้งเจ็ดประการนี้ มีประมาณเท่าใดศาสนาของเราตถาคตก็ยังตั้งอยู่ได้นานไม่เสื่อมสิ้นไปโดยง่ายแต่ถ้าพุทธบริษัทสี่ไม่รักษาไว้ซึ่งความเคารพความคารวะทั้งเจ็ด ศาสนาของเราตถาคตก็จะเสื่อม ไปไม่ตั้งอยู่ได้นานอันหนึ่งศาสนาจะเสื่อมไปก็ด้วยบริษัทสี่ ไม่มีความยินดีที่จะประพฤติปฏิบัติคือการศึกษาเล่าเรียนพุทธศาสตร์ พระบาลีมคธ อรรถกถาไม่รักษาสิกขาบทพากันนอกรีดนอกรอยออกจากพระธรรมวินัยไตรสิกขาศาสนาจึงจะเสื่อมถอยไปหมด มีคัมภีร์หนึ่งปฐมภาคเล่มสอง มาในมหาวิภังคสูตร หน้า 437 ถึง 39 ว่า กิระดังได้สดับมาในเกาะสีหนประเทศศรีลังกามีโจรชื่ออภัยมีบริวารอีก500ชีวิตตั้งค่ายอยู่ในป่าเปลี่ยวแห่งหนึ่งโจรทั้งหลายนั้นเที่ยวปล้นชาวบ้านไกลออกไปประมาณ3 โยชน์คิดเป็นกม.ได้48 กม.ตีชิงวิ่งราวเอาข้าวของมีข้าวปลาอาหารเงินทองชาวบ้านต่างพากันหนีไปเมือง อนุ ราธบุรี ไม่ใช่ราชบุรีนะโยมอย่าสับสนอนุราธบุรี ด้วยความกลัวครั้งนั้นหมู่ประชาชนทั้งหลาย ก็มิได้ไปสู่คีรีวิหารเพื่อจะนมัสการพระมหาเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ อยู่มาวันหนึ่งกลุ่มโจรนั้นไปปล้นคีรีวิหารจนได้เพื่อที่จะนำเอาของกลางสงฆ์และของที่มีค่าในพระมหาเจดีย์ พวกคนในวัดมีทายกทายิกาเป็นต้นเห็นพวกโจรมาเป็นจำนวนมากจึงพากันไปถวายเหตุการณ์ร้ายแก่สมภารเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสมีชื่อว่าพระอาจารย์ทีฆพานกะอภัยเถระ ท่านถามว่าเนยใสกับน้ำอ้อยตลอดถึงข้าวปลาอาหารเป็นต้นมีบ้างไหมโยม พวกคนในวัดตอบว่ามีขอรับท่านจึงให้จัดภัตตาหารมอบให้แก่พวกโจรโจรได้บริโภคอาหารอิ่มหนำสำราญจึงถามว่าใครเล่าที่ทำการปฏิสันถารครั้งนี้คนในวัดตอบว่าพระคุณเจ้าอภัยเถระของพวกเรา จากนั้นหัวหน้าโจรพาลูกน้องเข้าไปกราบไหว้พระเถระกล่าวรับสารภาพว่ามาด้วยตั้งใจจะปล้นนำเอาทรัพย์กลางสงฆ์อันมีค่ามากมายในพระมหาเจดีย์ไปแต่กลับมีจิตเลื่อมใสศรัทธาในการต้อนรับปฏิสันถารของพระคุณเจ้าเขากล่าว คำปวารณา รับใช้ว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญขอรับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกกระผมจะทำหน้าที่ รักษาวิหารแห่งนี้พวกประชาชนชาวบ้านมาทำบุญให้ทานจงได้สบายใจ กราบไหว้พระมหาเจดีย์เถิดตั้งแต่วันนั้นมาเมื่อชาวบ้านมาทำบุญถวายทานพวกโจรก็พากันต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีแม้ชาวบ้านเหล่านั้นก็แจกจ่ายภัตตาหารที่เหลือจากภิกษุทั้งหลายให้แก่พวกโจรด้วยความยินดีครั้นถึงเวลากลับบ้านโจรเหล่านั้นก็ส่งชาวบ้านถึงฝั่งแม่น้ำแล้วจึงกลับบ้านโยมาอีกวันหนึ่งนะโยมเกิดโจทย์จันกันอึงมี่ครหานินทาในหมู่สงฆ์มีความเห็นไม่ตรงกันเกิดขึ้นโดยมีพระบางรูปในที่ประชุมสงฆ์กล่าวว่าพระเถระเจ้าวาดให้ของกลางแก่พวกโจรเพราะถือว่าตนเองเป็นใหญ่ในหมู่สงฆ์พระเถระจึงสั่งประชุมคณะสงฆ์ด่วนแล้วกล่าวขึ้นในที่ประชุมว่าพวกโจรพากันมาด้วยหมายใจจะปล้นเอาทรัพย์ของกลางสงฆ์อันมีค่ามากในพระมหาเจดีย์เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนั้นเราในฐานะผู้ปกครองสงฆ์มองเห็นว่าเราต้องการปฏิสันถารต้อนรับพวกโจรนั้นด้วยอามิส คิดว่าเมื่อทำแล้วพวกเขาจะเปลี่ยนใจไม่ปล้นเพราะฉะนั้นท่านใดที่สงสัยในเรื่องนี้ท่านจงนำเอาของในนั้นทั้งหมดที่เป็นอามิสต้อนรับโจรรวมสิ่งของเหล่านั้นแล้วตีราคากับของที่พวกโจรตัดสินไม่ปล้นเข้ามารวมแล้วตีราคาเทียบกันดูจะเห็นได้ว่าทรัพย์ของสงฆ์ซึ่งเป็นการต้อนรับโจรด้วยอามิสมีข้าวปลาอาหารที่ให้ไปทั้งหมดนั้นมีราคาไม่เท่าครึ่งหนึ่งของเครื่องลาดอันวิจิตรด้วยภาพที่งดงามผืนหนึ่งในเรือนพระมหาเจดีย์เลยดังนี้แล้วพระภิกษุสงฆ์ในที่ประชุมกล่าวขึ้นพร้อมกันว่าสาธุสาธุสาธุการปฏิสันถารต้อนรับการปฏิสันถารท่านพระเถระที่ทำไว้ท่านทำดีแล้วคารวะจึงมีอานิสงส์มาก เพราะเหตุนั้นภิกษุผู้เป็นบัณฑิต กำหนดรู้ได้อย่างนี้ก็ควร เป็นผู้ปฏิสันถารต้อนรับนั่นแหละ สรุปรวมความว่า สุดท้าย ท้ายที่สุดแห่งการเทศนาพอจบธรรมเทศนาในมงคล38ประการ อันเป็นหนึ่งในธรรมาภิสมัยเหล่าเทพเทวาประมาณแสนโกฏบรรลุอรหัตผลส่วนเทวดาที่บรรลุขั้นต่ำสามขั้นเบื้องต้นคือโสดาบันสกทาคามีและพระอนาคามีนับไม่ถ้วนตำนานกล่าวไว้อย่างนั้นหมู่เทวดาเหล่านั้นแม้ทั้งหมดถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็หายวับไปกับตาคือหายไปในที่ตรงนั้นนั่นแหละการแสดงธรรมปฏิสันถารก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลาแล้วขอสมมติยุติตัวลงแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์ทั้งบรรพชิตและสามเณรทุกท่านทุกคนนั้นเทอญ
สาธุ